ครับ สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคน ครับ สำหรับคลิปนี้ทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวย ก้าวพารวย จะพาพี่น้องมาติดตามเบิ่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนา ครับ สำหรับเลขลาวพัฒนาในงวดที่ผ่านมาวันพุธที่ 16 สิงหาคม 2566 ลาวพัฒนาเลขที่ออก 291 679 697 ครับ ขอประทานอภัย ล่าง 16 ครับ สำหรับพี่น้อง FC ท่านใดที่โชคหมานก็ขอแสดงความดีใจนำพี่น้อง FC ทุกคู่ทุกคน ครับ สำหรับพี่น้อง FC ท่านใดที่มองหาตัวเลขแนวทางของลาวพัฒนา ครับ เข้ามากันแล้วก็อย่าลืมครับพี่น้อง เข้ามากดติดตาม กดไลค์ กดแชร์กับทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวย ก้าวพารวยครับ พี่น้องจะได้บ่พลาดคลิปตัวเลขแนวทางดีๆ จากทั้งช่องที่ลงให้พี่น้อง FC ได้ติดตามได้รับชมกันเบิ่งอยู่ประจำนะครับเนาะ ครับ สำหรับมื้อนี้จะพาพี่น้องมาเบิ่งตัวเลขแนวทางของปู่ 07 ครับ ซึ่งในงวดที่ผ่านมาเนาะครับเนาะ ไปเบิ่งกันก่อนครับพี่น้องว่าหลวงปู่เพิ่นมีตัวใดกันบ้างนะครับเนาะ มาให้พี่น้อง FC ครับ สำหรับเลขลาวพัฒนาครับผม 1 บนวิ่ง 1 ล่างวิ่ง 8 นะพี่น้องครับผม 1 ก็เข้าเต็มๆ ครับพี่น้อง ครับ สำหรับ 8 ก็หลุดไป จับคู่ก็หลุดไปเนาะพี่น้องเนาะครับ ทั้งบนทั้งล่าง ครับ สำหรับงวดนี้ก็อย่าลืมกันครับพี่น้อง เข้ามาเบิ่งเอาตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาของปู่ 07 กันเนาะครับเนาะ ครับ สำหรับพี่น้อง FC ที่พร้อมกันแล้วก็ไปเบิ่งกันเลยครับผม ครับ สำหรับเลขลาวในงวดที่จะถึงนะพี่น้อง ครับ วันศุกร์ วันศุกร์ที่ 18 สิงหาคม กำลังจะเขียน 2 พี่น้อง 2566 ครับ ขอประทานอภัยเด้อ ลาวพัฒนา ครับ สำหรับมื้อนี้จะพาพี่น้องมาติดตามเบิ่งตัวเลขแนวทางของปู่ 07 ครับสำหรับตัวเลขแนวทางของปู่มาเบิ่งในส่วนของเลขวิ่งกันก่อนครับพี่น้อง บนวิ่งรูด 2 ล่างวิ่งรูด 0 ครับสำหรับสายวิ่งสายรูดก็บ่ควรพลาดเนาะครับเนาะ ครับซึ่งในงวดที่ผ่านมาเลขวิ่งของปู่ก็ให้มา2ตัวเข้าตัวหนึ่งครับพี่น้องครับงวดนี้พี่น้องลองพิจารณากันเบิ่งเอาไปเทียบเคียงกันกับอีกหลายๆสำนักเบิ่งเนาะครับเนาะครับมาเบิ่งในส่วนของตัวเลขจับคู่41 51 61 42 52 62ครับสำหรับตัวเลขจับคู่นะครับเนาะครับมาเบิ่งส่วนตัวแบบเด่นๆที่ปู่เพิ่นเด่นมาให้เนาะพี่น้องครับ วิ่ง2ครับพี่น้อง เด่นๆก็จะมี42 52 62ครับตัวรองก็จะมี61 51 41ครับสำหรับพี่น้อง FC ที่กำลังติดตามรับชมกันอยู่มักตัวใดชอบตัวใดก็อย่าลืมด้วยพี่น้องครับแคปหน้าจอกันไว้เขียนแล้วอย่าไปเสี่ยงไว้เด้อพี่น้องครับเห็นพี่น้อง FC หลายท่านเนาะครับเนาะคอมเมนต์เข้ามาหาบ่าวแหลมว่าครับเลขนี่เขียนไว้อย่างดีเลยครับบัดยามสิซื้อหาก็บ่พ้อครับเป็นไปได้ก็แคปหน้าจอไว้เนาะพี่น้องเนาะครับสำหรับตัวที่ไฮไลท์เอาไว้ให้เนาะครับเนาะเป็นตัวเด่นเด้อพี่น้องครับเป็นตัวเด่นสำหรับตัวรองพี่น้องก็บ่ควรพลาดกันครับผมครับมาเบิ่งในส่วนของเลขล่างครับพี่น้อง 79 89 99 70 80 90 ครับ สำหรับตัวเด่นนะครับเนาะ ในงวดนี้ครับผม เลขล่างปู่เพิ่นเด่นมาให้ที่ 0 นะครับเนาะ มีตัวเดียวเลยครับผม ครับ สำหรับตัวเด่นๆ ก็จะมี 70 80 90 ครับ สำหรับตัวรองก็จะมี 99 89 79 ครับ สำหรับพี่น้องที่กำลังติดตามรับชมอยู่ ก็อย่าลืมครับผม ครับ ตัวเด่น ตัวที่เฮามักเฮาชอบ ก็อย่าลืมเขียนเอาไว้ แคปหน้าจอไว้กันดีๆ เด้อพี่น้อง ครับ สำหรับตัวที่ไฮไลท์ให้คือตัวเด่นเนาะพี่น้องเนาะ ครับ มาเบิ่งสำหรับตัวกันครับผม ครับ ปู่มีตัวกันมาให้อยู่สองคู่เนาะพี่น้อง ตัวกันมี 88 กับ 77 ครับผม ครับ สำหรับพี่น้อง FC ที่กำลังติดตามรับชมกันอยู่ ก็อย่าลืมครับผม แคปหน้าจอกันเอาไว้นะครับเนาะ ครับ กับตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาของปู่ 07 ครับพี่น้อง ครับ สำหรับตัวเด่นๆ เลยครับ พี่น้องก็เบิ่งครับผม สำหรับเลขวิ่งครับ ปู่จะให้มาเพียงบนตัวหนึ่งล่างตัวหนึ่ง บน 2 ล่าง 0 ครับพี่น้อง ครับ ติด 2 ก็จะมี 42 52 62 ครับ ล่างติด 0 ก็จะมี 70 80 90 ครับ สำหรับตัวกันก็ 88 77 ครับ สำหรับคลิปนี้ทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวย ก้าวพารวย ก็ต้องขอตัวลาพาจากพี่น้องไปก่อนครับ ก่อนจากกันขออำนวยอวยพรให้พี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนโชคหมานร่ำรวย ถูกหวยกันหมดทุกผู้ทุกคนในวันศุกร์ที่ 18 สิงหาคม 2566 กับเลขลาวพัฒนา ครับ ตัวเลขแนวทางของปู่ 07 ครับ ขอประทานอภัยครับ สำหรับตัวเลขแนวทางฝากเอาไว้ ขอให้พี่น้องปังๆ กันเด้องวดนี้ครับผม ครับ มักตัวใดเลือกตัวใดก็ขอให้เข้าเต็มๆ กันเลย ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม